พาลูกเข้าป่าเก็บเห็ดจ้า สนุกสนานกันเลยสาวๆ ไปเลยจ้า ไปเก็บเห็ดกัน จะได้ไหมเนาะ
Mamma.
เอ๊ะ โอ้ ไม่ได้ดิกะ อุ้ย เยอะเลยไหมเนี่ย <coughs> เยอะเลย นี่นะ Här också här, Sonja. นะ
Här och här och här.
ว้าว เก็บเลยค่ะ
Här stor.
เก็บเลยค่ะลูก โอ้โห มาเก็บเห็ดแล้วลูก มา มา พวนนะ พวนนะ พวนเป็นจุ่มอยู่อีพ่ออีแม่ พวนนะ เก็บแม่ ปาด อีพ่ออีแม่ เห็ดหลายคัก ข่อยก็เก็บบ่หมดพุ้นนะ พุ้นนะ พุ้นนะ เบิ่งนะมื้อนี้ ทางพี้บาดนี่ อันนี้กำลังดอกน้อยๆ อันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ทางพุ้นก็มี ทางพี้ก็มี เอ้ย สนุกเก็บคัก วันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ เพราะว่าลูกๆรออยู่บนรถค่ะ อันนี้แม่ได้เห็ดดำมาด้วยนะเนี่ย ทับทำตะเลกำลังออก คิดดู ป่าน้อยนี้ได้เท่านี้แหละ มาแบบรีบๆค่ะ เพราะว่ามันมืดแล้ว ลูกก็เริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ ไป
Mamma.
Svamp svamp เห็ด Plocka mycket เลย Sanna hungrig ยังคะ
แม่ อันนี้
อ๋อ เรากลับไปให้ เอาเห็ดไปให้คุณย่าก่อนนะคะ Går det till farmor?
Sonja är inte dålig på att gå i skogen.
Oj.
Räcker dina ben i skogen?
En till till Sanna.
Detta med, Sanna.
Åh, herregud. Ta själva.
Har ju.
Vi har så många. Vi plockar nästa varje dag.
Om jag får dit Mia, men det blir inte så mycket när jag varit.
Där, den här, den här.
Oj, den vill nog farmor inte ha då.
Den får mamma ta.
Jag har ju en plåt till.
Oj.
Oj, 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 oj.
Och så denna inte heller.
Och nu slår det. Ja, det är slut nu.
Är det inte en till sån där lång sån här?
Alltså, det har det vuxit, det var ju precis.
Så, nu ska vi åka.
Kom nu, jag tar kortet.
Tack säger jag allihopa.
Ja.
Inget, säger jag.
Ger du Sanna?